ครูสิตาหนูอยากมีเงินเยอะๆค่ะแต่ว่าทุกวันนี้เงินยังไม่พอใช้เลยทำยังไงดีคะ
บริหารเวลาเพิ่มค่ะ และเอาเวลาเพิ่มที่เหลือ ไปหางานเพิ่มค่ะ ถ้าวันนี้เงินไม่พอใช้เงินมาจากไหนคะ เงินมาจากงาน คิดง่ายๆลูก ถ้างานที่ทำอยู่พอใช้ ก็ไม่ต้องหางานเพิ่มจริงมา แต่ถ้างานที่ทำอยู่มันไม่พอใช้ก็ต้องหางานเพิ่มค่ะ บริหารเวลาด้วยนะคะ ดังนั้นทำงานประจำหางานเสริมเพิ่ม เพื่อขยายเงินเพิ่มนะ แล้วก็บริหารเงินให้เป็น เอาเงินต่อเงิน มีเงินแล้วเก็บไว้ในบัญชีมันไม่ได้งอกเพิ่มมานะคะ ถ้าเรารู้จักบริหารเวลาบริหารเงินเอาเงินไปขยายต่อเงินต่อเงินได้สร้างเงินได้ ก่อนจะทำอะไรศึกษาข้อมูลก่อนเรียนรู้ก่อนว่าเฮ้ยงานนี้มันมีคนทำสำเร็จจริงหรือเปล่าเฮ้ยสิ่งนี้เราทำแล้วมันจะเสริมแล้วมันจะปลดพันธะหนี้สินหรือทำให้เรามีเงินมีทองได้จริงหรือเปล่า ศึกษาข้อมูลแล้วก็ทุ่มเทค่ะ คนเราจัดเวลาได้หมด จะรวยหรือจนมีเวลา 24 ชั่วโมงเท่ากันอยู่ที่เราบริหารค่ะ และเปลี่ยนความคิดด้วยนะ